Sous le ciel bleu, volent en silence les cœurs des gens amoureux. Sur mon chemin, comme je suis bien, sans mes tracas quotidiens, tête légère, regard au loin, rien ne vaut les joies éphémères.
แต่กลิ่นแบบ ดมหน่อยแกว่ากลิ่นเป็นไง มีการถามเพื่อน
อุ๊ย
กลิ่นมันสังเคราะห์เหมือนกลิ่นโรงงานจีนเลยเนาะนิดนึงอะ
มันไม่ใช่โรงงานจริงกลิ่นมันเหมือนแบบ ร้านทุกอย่าง20 บาทนะ
อีดอกแรงมาก
<laughs> กลิ่นพลาสติก
เดี๋ยวตัดออกหรอพี่เขาเสียใจแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่กำลังมองหาอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบหน้าตาสวยแล้วก็พูดได้เนาะแล้วก็มีความรู้ก็ติดต่อมาได้นะคะงานเล็กงานใหญ่รับหมดค่ะ5 บาท10 บาทกะปิน้ำปลาส้มตำหอยขมอะไรรับหมดเลยค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน3โลกรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแตกใครๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องเอ็ดประจำนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังเข้ามาก็กรุณากด subscribe ให้ด้วยนะคะยอดจะได้ขึ้นเนาะนิดนึงนะช่วยแม่ทำมาหากินหน่อยนะลูกครับใครสนใจ bag charm ที่น่ารักน่ารักนะครับของยี่ห้อ Tweez Gow นะครับ Based in Kuala Lumpur. Thank you Vivian for a nice collaboration นะครับ I will link the contact, also the discount code for you guys if you are interested. นี่นะเดะ <laughs> ข้างในก็เหมือนเดะ Oh my god, how cute นี่นะครับเป็นเหมือนแบบ Birkin charm ที่มันจะแบบขนาดเล็กมากนะครับข้างบนก็เป็น silk แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่หนังแท้นะครับมันเป็น PU leather แต่ว่า ดู detail นะเหมือน Birkin เดะเป็น handmade นะครับ make to order แล้วก็มีตัว Rodeo So Black มาห้อยด้วยน่ารักมากเราจะห้อยกระเป๋าให้ดูด้วยนะดู detail แต่ไม่น่าจะเปิดได้นะอันนี้ไม่น่าจะเปิดได้ นี่เปิดได้อย่างนี้ด้วย เห็นไหม และกล่องเขาแบบน่ารักมากคือเหมือน Hermès เป๊ะเลยนะครับ นี่ห้อยกับกระเป๋า Hermès Birkin ไซส์ 30 ที่เอ็ดเพิ่งได้มานะครับ น่ารักมาก แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็น silk มันจะปรับระดับได้เนาะความยาวความสั้นก็แล้วแต่ที่เราชอบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปอุดหนุนธุรกิจเล็กๆของนางได้นะครับ จะลิงก์ ชื่อ IG ของนางแล้วก็เว็บไซต์ให้ด้วย discount code ไว้ให้ด้วยนะครับ ว่า ลดได้ 10% นะ ลองดูความน่ารักของนางเนี่ย พอห้อยขอบคุณ sister ด้วยนะคะที่ อุปการะคุณอันนี้นะคะ เอามาให้น้องสาวรีวิวนะ ก็ ของกะโหลกกะลาเราก็ไม่เอามารีวิวนะ รีวิวเสียงกระดาษชาแนล
อืม
อันนี้มันเป็นคอลเลกชันล่าสุดนะครับ ก็คือ S21 ปัว โอ้ยทำไมนางแพ็คของกูดี นางแพ็คดีกว่าของที่เราได้มาอีก โอ้ยตายแล้ว มันคืออันนี้นะคะ ไม่ได้เอากล่องมานะครับ
ว่ายืม sister มารีวิวนะคะ มันคือ
คือ Chanel นะครับ Mini rectangular 8 นิ้วนะครับ สี silver แล้วก็ silver hardware นะครับ เป็นหนัง Iridescent Caviar ซึ่ง สวยว่ะ แต่ทำไมกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันดูแบบสังเคราะห์มากเลยอ่ะ กลิ่นมันไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้ของเอสนะ อันนี้ของเอสสีดำ อันนี้กลิ่นมันเป็นหนังๆ แต่อันนี้กลิ่นมันแบบ สังเคราะห์แต่ก็ หอมดีนะ แต่สวยนะ ของจริงสวยมากเลย มันมีความแบบเป็นคาเวียร์เม็ดเล็กอะครับ ดูให้ดีแบบแล้วเป็น silver hardware สวยว่ะ สวยเพราะว่าจริงๆ อย่างที่เอสบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าเอสสั่งไปทั้งหมด 3 สีก็คือสีทอง สีเงิน แล้วก็สีดำนะครับ แต่ว่าเขา offer สีดำมาก็คือเอาสีเงิน แต่ก็โชคดีแล้วที่เอาสีดำเพราะว่ารู้สึกว่าสีดำมันใช้ง่ายสุด แต่ว่าสีเงินก็ปัวปังอลังเย่มาก ปังปุริเยค่ะ ดอกทอง สวยอ่ะ ถือแบบอย่างนี้เนาะ อ่ะเปรียบเทียบน้องสองใบให้ดูกันดูสวยอยู่แปลว่าไม่สวยต้องแบบสวยจริง สวยจริงคือสวยนะคะศัพท์เมืองทิพย์ แบรนด์ไทยหรือแบรนด์ต่างประเทศที่ดูคลิปนี้แล้วหาอินฟลูเอนเซอร์สาวสวย <laughs> มองหาอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความแบบ สนุกสนานนะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ งานเล็กงานใหญ่รับหมดค่ะ 5 บาท 10 บาทกะปิน้ำปลาส้มตำหอยขมอะไรรับหมดเลยเทียบให้ดู2ใบสวยๆปังปุริเยมะ จึ้งนะ แต่กลิ่นเขาจะ disturb เอ็ดนิดนึงอ่ะ อาจจะเป็นเพราะด้วยสีเงินมั้ง กลิ่นมันจะเป็นแบบเหมือนโรงงานนิดนึงอ่ะ โรงงานจีนอะไรเงี้ย ถ้าเอสสั่งมาจากแบบว่า หมายถึงว่าถ้าซื้อมือสองแล้วได้ดมกลิ่นเนี้ย จะอึ้งจะอีดนิดนึงนะว่าแบบเฮ้ยจริงหรือปลอม เพราะว่าแต่อันเนี้ยคือรู้ว่ามันจริงแน่นอนเพราะมันซื้อมาจากช็อปนะครับ แต่ว่ากลิ่นมันสังเคราะห์แบบ มากเลยแต่ว่า ขอออกตัวก่อนว่าเอ็ดไม่เคยมีกระเป๋าชาแนลที่เป็นสี silver สีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นกลิ่นปกติของเขาเนาะแต่กลิ่นแบบตีจมูกมากอะกลิ่นสังเคราะห์ควรใช้น้ำยาดีกว่านี้นะจ๊ะชาแนลยูขยันขึ้นราคาแบบว่าคุณภาพต้องพัฒนาด้วยเด้อไม่งั้นแบบเดี๋ยวไม่มีคนซื้อนะบอกก่อนงานก็สวยนะครับเป็น Quintet นะครับ คาเวียเรียงเม็ดสวยแต่ว่าดูเหมือนในรูปแล้วมันจะแบบ iridescent เลยแต่ว่าแสงในห้องนี้มันอาจจะแบบว่าไม่ได้สว่างมากนะ มันเลยเอ็ดดูไม่เห็นหรอกเอ็ดจะไปถ่ายแสงธรรมชาติข้างนอกให้ดูด้วยว่า จะทำ close up ให้ดูด้วยว่ามันแบบ มันสีในแสงธรรมชาติมันจะสวยขนาดไหน แต่ดูในห้องแล้วมันไม่ค่อยเห็น แต่ว่าก็เงินเลยอ่ะเงินสวยเลยอ่ะเหมือนแบบคอลเลกชันอื่นเลยอ่ะที่แบบเป็นสีเงินอ่ะ มีความแบบ iridescent สวยมากคือเงามาก ใบนี้ให้9เต็ม10นะ เพราะว่ากลิ่นไม่ผ่าน แต่ว่า ความสวยดูนะ ดูความเงา จึ้งว่ะ โซ่ก็เป็นสีเงินเลยนะครับ นี่เอ็ดพยายามถ่ายแสงธรรมชาติเนาะ เห็นดูตามพวกเว็บพวกบล็อกเกอร์เขาถ่ายกันคือมันดูเป็นสีขาวนะ แต่นี่มันคือเป็นสีเงินเลยครับ ไม่ใช่เป็นสีขาวเนาะ สวยเลยแล้วก็อย่างที่บอกนะ โซ่จะมีความ เป็นเงินที่มีความเงา คือถ่ายไปแล้วลืมกดถ่ายอะ โชว์ด้านหลังนี่ความหนัง iridescent นะครับ จะมีความงานเห็นบ้างแต่อันนี้คือเงินเลยอะก็ beauty is in the eye of beholder นะครับ ชอบแบบไหนลางเนื้อชอบลางยา มันไม่เหมือนกันเนาะมันคนละสไตล์กันเลย ก็เหมือนยุ้ยจิรนันท์กับอ้ำพัดเนาะ เห็นไหมอันนี้มันจะเป็นอะไหล่แบบเงาเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย Turn lock CC turn lock หนังสวยมาก แต่อันนี้จะเป็นอะไหล่แบบ matte นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นคนละหนังกันอ่ะ อันนี้มันจะเป็นเม็ดเล็กมาก แต่อันนี้มันแบบคาเวียร์ของสีเงินมันจะเม็ดใหญ่นิดนึง ก็ เทียบกันชัดๆ ใครชอบแบบไหนก็ไปตามแต่ว่าต้องรีบเลยนะ เพราะว่ามันแบบ sought after มาก หายากมากเนี่ยเห็นปะสีดำมันจะเป็นเม็ดเล็กละเอียดมาก แต่ว่าสีเงินมันจะมีความเหมือนเป็นเกล็ดเกล็ดนิดนึงอ่ะ ก็แล้วแต่ความชอบ สวยทั้งสองใบไม่หักนะคะ อันนี้ให้10เต็ม10อันนี้ ความสวยก็ให้10เต็ม10แต่ว่าเรื่องกลิ่นหักหนึ่งคะแนน เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า กลิ่นมันสังเคราะห์ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าสวยมากสวย คือถ้าเอสได้ offer เอสก็จะเอานะ แต่ว่ามันไม่ offer มาไงก็เลยสีดำก็ได้ ข้างในก็เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น holo 31 นะครับ ก็นี่ แล้วก็คำว่า Chanel ก็จะเป็นสีเงินด้วย เพราะว่าอะไรเป็นสีเงินนะครับ โซ่ เปรียบเทียบความต่างของโซ่สองอัน ไอ้สีทองเนี้ย ดอก <laughs> มีสองมือ ทำยังไงวะ
มา
โซ่เห็นปะโซ่สีทองมันจะเป็นสีทองแบบทองอะทอง matte อะแต่สีเงินมันจะมีความวาวอะไม่เหมือนกันเนาะเออ สวยปัวอยู่ปัวอยู่ นะว่าสวยทั้งสองใบก็เลยว่าบอก sister ไปว่า เออเราอาจจะมาต้องมีการแบบแลกกันใช้เนาะเพราะว่าเราก็ชอบทั้งสองสีนี้และเอ็ดไม่มีกระเป๋าสีเงินด้วยไงเอ็ดว่าเออมันก็น่ารักดีนะแล้วแบบ size mini มันน่ารักอยู่แล้วแต่ราคาก็ทะยานขึ้นฟ้าไปแล้วนะคะเพราะว่า เอ็ด ซื้อมินิล่าสุดอะ3 ปีที่แล้วประมาณปี 2017 ปลายปีหรือว่าต้นปีไม่น่าจะปลายปี 2017 ต้นปี 2018อะราคามันอยู่ประมาณ 2,700 ยูโรนะ ตอนนี้มันเพิ่ม handle มาแต่ว่าราคาเขาก็ขึ้นมา 1,000 ยูโร ตอนนี้ 3,800 นะครับ ก็ ถามว่าคุ้มราคาไหมไม่คุ้มหรอก แต่ว่ามันสำหรับ collector อ่ะ มันก็เออ มันก็ต้องมีเนาะ เพราะว่าแบบ มันน่ารักว่ะ แต่กลิ่นแบบ ดมหน่อย แกว่ากลิ่นเป็นไง ถามเพื่อนนี่มีการถามเพื่อน
อุ้ย
กลิ่น มันสังเคราะห์เหมือนกลิ่นโรงงานจีนเลยเนาะนิดนึงอ่ะ
มันไม่ใช่โรงงานจริงกลิ่นมันเหมือนแบบ ร้านทุกอย่าง20 บาทนะ
อีดอกแรงมากเออกลิ่นมันแบบ
มันต่างกันมันต่างกันต่าง
ต่างเนาะแบบเราว่าจะอาจจะเป็นสีอะสีนี้เขาอาจจะทำแบบ
คือความ metallic มันอาจจะต้องใช้สีประเภทหนึ่ง
เออ สี disturb เอ็ดมาก ๆ เลยอะโชคดีที่ไม่ได้สีนี้เพราะว่าเออกลิ่นสีสวย
กลิ่นกลิ่น
แต่ว่ากลิ่นของสีเงินอะมัน disturb จมูกเอ็ดมากเพราะเอ็ดเป็นคนชอบดมกระเป๋าอะเอ็ดก็เลยว่าแบบเออมันจะนอยนิดนึงว่า
มันอับ
เฮ้ย ราคาเท่านี้ you ต้องพัฒนาเรื่องกลิ่นนะ ปกติกลิ่นของชาแนลหอมอยู่แล้วนะ แต่ใบนี้คือไม่ได้เลยกลิ่นแบบ โรงงานจีนเหมือนแบบ you เคยไป เดินตลาดแบบ
มันกลิ่นมันพลาสติกมัน
เออเอ็ดเคย
ร้านพลาสติก
ไปเที่ยวฮ่องกงแล้วเคยไปเซินเจิ้นอะกลิ่นเหมือนแบบ เออนั่นอะแรงไปปะวะ โอ้โหแต่กลิ่นตีจมูกมากๆน้องสวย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 เลยแต่แบบเขาต้องพัฒนาเรื่องกลิ่นอะกลิ่นบอกได้เลยอะ
ไม่มันน้องน้องสวยนะไม่ใช่น้องไม่สวย แต่เรื่องกลิ่นน้องน้องน้องไม่ใช่ความผิดของน้อง
<laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปรีวิวกระเป๋า Mini Rectangular 8 นิ้วนะครับ with Top Handle Collection ล่าสุดของ Chanel นะครับ ปี 2021 นะ ไม่มากก็น้อย ใครที่เข้ามาชมช่อง Eddie หลาย ๆ ครั้ง และไม่ได้กด subscribe นะคะ ถ้าไม่กดก็ขอแช่งก่อน <laughs> พูดเล่นก็ ถ้า support งานของเราเนาะก็เราจะดีใจมากเลย ถ้ากดให้เรานะ ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยคลิปนี้ไม่แช่งเราแล้วกันนะอวยๆขอบคุณมากค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ until next time bye ใครเข้ามาดูแล้วไม่กด sub ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ